สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ วันนี้เรามา กินข้าวกันอีกแล้วจ้ะนี่ค่ะเมนูที่เรากินในวันนี้ น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กินกันเลยนะคะทุกคนมาค่ะ มากินข้าวกันเลยจ้า อ่าน้องกัปตันพูดดังๆลูก
สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าวครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel วันนี้เราก็มากินข้าวแบบ อร่อยอร่อยชัวร์กันค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกคน กัปตันกินเลยลูก วันนี้นะคะก็มี ตำถั่ว สันคอหมู หมักทอด มีอะไรคะกัปตัน
มีฮอทดอกไก่ มีไข่เจียว
ก็มีผักนะคะนี่ค่ะ
มีผัก
นึกอยากนะคะชะอม ลวก มาค่ะทุกคน มาเริ่มเลย เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลา เดี๋ยวเราจะกิน ขออนุญาตมือเลยนะคะ นี่นะครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
ตักนะลูก
ตำถั่ว เมื่อวานตำมะม่วงนะทุกคน นี่ครับ นี่ทุกคน ชะอม หรือว่าผักขา บ้านเราเรียกชะอม แต่ว่าทาง อีสานเขาจะเรียกผักขา มะเขือพวง ก็แซ่บไหมทุกคน หมู หุงข้าวเลยนะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเมนูในวันนี้ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าชอบก็ ซื้อมาจัดได้เลย อืม ตำถั่วก็แซ่บ อืม ไส้กรอกแดงเมื่อวาน ไส้กรอกไก่
ใส่เสื้อเหมือนกัน
วันนี้ใส่เสื้อคู่ แต่ว่าของคุณแม่จะเป็นลายการ์ตูน ของกัปตันเป็นไหม ของกัปตันไม่เป็นลายนะคะ ชะอมนี่ก็ทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะทุกคน เดี๋ยววันหลังก่อน กินกับน้ำพริกกะปิ อืม เอาลูกชายกินนะครับ
ตักไข่ให้
ไส้กรอกลูก
ตักไข่ให้
ไม่ใช่กรอก มันนี่ไข่ของเราไม่ไม่ออกเลย เดี๋ยวจะกินอยู่นะทุกคน เมนูมันเยอะวันนี้ นี่ทุกคน ตำถั่วยั่วๆจ้า อืม ตากล้องมาใกล้ซูมมาใกล้ๆเลยค่ะ อืม อ่า นี่ น่ากินไหมคะ เพื่อนๆกินข้าวกับอะไรก็อะไรกับตัน
ส่งรูปมาให้เราดูกันได้นะครับ
แล้วก็
คอมเมนต์มาใต้คลิปได้แล้วนะครับ
อ่าเหอะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะกิน ไข่ทอด ลูกชายเอาไหม
อืม
ลูกชายเอาไข่ทอดไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะคะคนนี้ เขาก็จะเอานิดหน่อย โอ้ เยอะแยะเลยนะคะทุกคนวันนี้ อืม อร่อย
ตำถั่วอร่อยแล้วเนาะ ดีกับมะกอก
ตำถั่วก็แซ่บนะทุกคน กินกับเนี่ยหมูทอด หมูสันหมัก ซอสหมัก อะไรก็หมักไปเลยนะทุกคน ตาม รสชาติที่เรากิน เอาไปเลยลูกชาย ทุกคน มะเขือลวก ทำซุปก็อร่อยนะเนี่ยทุกคน ซุปมะเขือ แซ่บ
นั่งแบบคุณครู
เอานั่งดีๆครับ เอ่อ ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ <laughs> ลูกชายยกขาแล้วนะคะ นั่งดีๆลูก อืม อร่อยอะทุกคน กินไม่ถูกนะคะ มันเยอะจัด <laughs> ปกติก็จะทำอยู่วันละหนึ่งอย่างสองอย่าง วันนี้ก็สี่อย่าง แต่ก็กินหมดทุกวันนะคะ ไม่เหลือ ใช่ไหมกัปตัน
ใช่ครับ
วันนี้อร่อยไหม
อร่อยครับ
อืม มะเขือเทศ หมูยังไม่หมดเลยนะลูก
อ่ามัน
ไม่มีหรอก มันมันไม่ใช่สามชั้นลูก หมูจ้ะ ตำถั่ว แซ่บนะทุกคน ตำถั่ว ชะอมก็อ่อนๆนะทุกคนอยากกินแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ได้ซื้อมา อืม มานะคะทุกคนมากินกันนะคะ มานัวด้วยกัน มื้อนี้บ้านใครกินอะไรก็แชร์มาให้กันดูได้นะคะทุกคน
อ่ะกัปตัน
เพื่อนๆอ้าวกับป้านบอก
กัปตันก่อน
เพื่อนๆ
ก็ฝากไว้คลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์กดแชร์ทำให้ให้ช่ นำงานวันนี้ก่อนลาไปก่อนมวยครับบ๊ายบาย
ค่ะทุกคนก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นะจ๊ะทุกคน กินข้าวกันให้อร่อยอร่อยนะคะ หวังว่าทุกคนจะ ชอบเมนูที่เราทำในวันนี้ ถ้าใครชอบก็ไปซื้อมาทำได้เลยค่ะ อร่อยมากๆทุกคน อร่อยชัวร์ช่องกัปตันนะคะ อ่าคุณแม่ สวัสดีค่ะ